สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ วิธีการ ต่อนะครับ เป็นชุดจ่ายไฟนะครับ ใส่ C ทั้งหมดเนี่ยได้ นะฮะ2 4 6 8 10 12 14 ลูกนะครับ ซึ่งเป็น แผ่น คาปานะครับ ที่ใส่คาปาเนี่ยได้เยอะมากนะครับ ถึง 14 ลูกนะครับ ก็แบ่งนะครับเฟส ฝั่งบวกนะครับ7 ลูกนะฮะ1 2 3 4 5 6 7นะครับใส่ฝั่งบวกได้7ลูก ฝั่งลบได้7ลูก ก็เลยรวมเป็น14ลูกนะครับ ก็คาปาก็หมื่นนะฮะไมโครนะครับ <coughs> ซึ่งนะครับแผ่นนี้นะครับ แผ่นคาปาแผ่นนี้นะครับ หรือบางคนก็เรียกชุดจ่ายไฟนะครับ บางคนก็เรียกแผ่นคาปาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันก็คือเป็นชุดจ่ายไฟนะครับ ที่มีชุดป้องกันลำโพงในตัว ซึ่งชุดป้องกันลำโพงอันนี้นะครับ มันจะใส่ นะครับรีเลย์ได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกเองว่านะครับ4ตัวเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ แล้วเราจะดัดแปลงนะครับนะฮะยังไงได้บ้างนะครับ นะฮะหลายคนสายดัดแปลงนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดัดแปลงให้ด้วยนะครับ ว่าเราดัดแปลงประยุกต์ใช้ในเครื่องแบบ2 channel 4 channel อย่างเงี้ยใส่ยังไงนะครับ ก็แต่ให้รู้ว่าโอเค อันนี้มันคือ ชุดจ่ายไฟนะครับนะฮะใส่คาปาหรือว่าใส่ C อะไรเงี้ยฮะได้ทั้งหมด 14 ลูกนะครับ มีรีเลย์4ตัวนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกถึงจุดต่อก่อนนะครับ ว่าในบอร์ดมันมีจุดต่ออะไรบ้างนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ฝั่งหัวนี้เลยนะครับ ฝั่งหัวเนี่ยนะครับ จุดต่อหลักๆนะครับนะฮะจุดต่อหลักๆ ก็จะมีจุดต่อไฟเข้าพัดลมนะครับ เห็นไหมฮะที่เขียนว่า9โวลต์ตรงนี้ก็คือเป็นแฟน นะครับเป็น fan in ก็คือเป็นไฟเลี้ยงชุดพัดลม9โวลต์9โวลต์ตรงนี้เราใช้ได้ถึง12โวลต์นะครับ เราสามารถเอาหม้อแปลง12โวลต์เนี่ยต่อได้เลยนะครับ ก็จะแยกมันจะแยกอิสระเลยก็คือชุดพัดลมฝั่งนี้เห็นไหมมันจะมี fan in ตรงนี้ผ่านไดโอด มาที่ตัว C เก็บประจุตัวนี้ แล้วก็มาออกที่ เนี่ยคำว่าแฟนตรงนี้เห็นไหมบวกลบก็คือเอาไปต่อพัดลมได้เลย ฝั่งนี้จะมี1ชุด ฝั่งนี้จะมีอีก1ชุดนะครับ สามารถแยกขดหม้อแปลงนะครับ เพื่อไม่ให้โวลต์เนี่ยมันตกหรือกระแสเนี่ยมันตกแยกอิสระเลยนะครับ สมมุติเรามี เขาเรียกอะไร ไฟเลี้ยง 12 0 12 อย่างเงี้ยก็คือเอา 12 เข้า1เส้น 12 เข้า1เส้น เอา0โวลต์จ้ำรวมกันได้เลย ก็สามารถแยกขดอิสระเลยพัดลมก็กำลังดีนะครับ ความแรงไม่มีตกนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีขดเดียวก็สามารถจ้ำนะครับ รวมกันได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะฮะ เสร็จแล้วชุดหน้านะครับ ชุดข้างหน้าตรงนี้นะครับ ชุดข้างหน้าตรงนี้ที่เขียนว่า V บวก 0 V ลบอันนี้คือที่ไฟที่มา ผ่านไดโอดมาแล้วนะครับไดโอดเนี่ยนะครับมันก็จะมีคำว่า AC ใช่ไหมแล้วก็บวกกับลบ AC นี่ก็คือมาจากหม้อแปลงบวกกับลบเนี่ยของ ขั้วบวกตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งขั้วลบเนี่ยก็มาเข้าบวกนี่เลยก็มาเข้าลบนี่เลยเดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกว่าการต่อนะครับไดโอดเนี่ยเข้าแผ่น C เนี่ยเข้ายังไงแล้วเรา มีไดโอดตัวเดียวกับมีไดโอด2ตัวอย่างเงี้ยเราจะต่อ เข้ายังไงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะทำให้ ดูนะครับมันจะได้ไม่ นานเกินแล้วก็จะดูเหมือนไม่ยุ่งยากไม่งงนะครับเท่ากับว่าชุดข้างหน้านะครับ ชุดข้างหน้าตรงนี้มันคือมาจาก ไดโอด นะครับมันคือไฟที่ว่ามาจากไดโอดมาเข้าชุด C แล้วก็จะมีไฟเลี้ยงพัดลมแยกอิสระด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูต่อไป ละแวกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมาชุดนี้แทน ชุดตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางบอร์ดตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนว่า V บวก กาวแล้วก็ V ลบเห็นไหมครับ V บวกก็คือไฟบวกที่ไปเลี้ยงวงจรขยาย V ลบก็คือไฟลบที่ผ่านขาปลามาแล้วนะครับ แล้วไปเลี้ยงวงจรขยายไปเลี้ยง ชุด balance input อะไรต่างๆนะครับกาวนะครับก็คือกาวที่ไปเลี้ยงนะครับไปต่อที่บอร์ดขยายนะครับบอร์ดขยายก็จะมีไฟเลี้ยงอะไรบวก กาวลบเห็นไหมครับเนี่ยเราก็ไปแยกต่อ Channel A Channel A Channel B หรือ Channel L Channel R อะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเป็นไฟเลี้ยงที่ผ่านคาปามาแล้วไปเลี้ยงวงจร ไปเลี้ยงโมดูลนั่นเองนะครับ ส่วน นะฮะถ้าเราอยากให้มันมั่นคงขึ้นนะครับอยากให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับเราก็บีบนะครับขั้วพวกนี้นะครับ V ลบก็ V ลบเนี่ยบีบเข้าหากันบีบเข้าหากันแล้วบัดกรีก็ได้กาวเนี่ยเราก็รวบไปบีบเข้าหากันแล้วก็บัดกรีรวมนะฮะแล้วก็ไปลงที่กาวแท่นเครื่องก็ได้นะฮะกาวแท่นเครื่องก็คือเอากาวจากจุดนี้ลงนะครับ เอากาวจากจุดนี้ลงไปลงกาวแท่นเครื่องนะครับ ส่วนก็จะมีหลักเล็กๆเหมือนกันนะครับเนี่ยหลักเล็กๆตรงเนี้ย ที่เขียนว่า V บวกกาว V ลบก็คือมันเป็นหลักเดียวกันทำสำรองสำหรับเราไปต่ออุปกรณ์อะไรที่มันไม่กินกระแสเยอะ นะครับเราก็สามารถใช้หลักเล็กได้เช่น balance input อะไรเงี้ยนะครับไฟเลี้ยง balance แต่ถ้าวงจรขยายเราต้องใช้หลักใหญ่นะครับเราต้องใช้หลักใหญ่ ส่วนต่อไปข้างหลังนะครับข้างหลัง นะครับ ข้างหลังก็จะมานี่แหละนะครับ นะฮะ ข้างหลังก็จะมานี่แล้วข้างหลังก็จะมีอะไรเป็นส่วนของชุดป้องกันลำโพงแล้วส่วนหน้านี้จะเป็นส่วนหน้าของชุดจ่ายไฟนะจะเป็นจุดส่วนหน้าของชุด capa นะครับ ส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นของตั้งแต่เนี้ยจะเป็นของชุด capa ส่วน ชุดหลังตั้งแต่ตรงนี้ไปจะเป็นของชุดป้องกันลำโพงนะครับฉะนั้นเนี่ยพอชุดป้องกันลำโพงเนี่ยเขาก็จะมีไฟเลี้ยงเห็นไหมครับไฟเลี้ยงแยกเข้าชุดป้องกันลำโพงก็คือ0ถึง12นะครับ0ถึง12นะครับหรือบางคนเนี่ยเต็มที่ก็คือใช้ได้ถึง18โวลต์นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีไฟ9โวลต์เราก็ใช้ไฟ12โวลต์ก็ได้ หรือเราไม่มีไฟ12โวลต์เรามีไฟ18โวลต์ได้ไหมได้แต่อย่าเกิน18นะครับอย่าเกิน18นะฮะก็ limit ของมันเนี่ยหยุ่นๆให้เลยนะฮะถึง18นะครับเราก็เอา นะฮะสมมุติเรามีเอา12แล้วกันนะครับแล้วก็12เส้นหนึ่งแล้วก็0โวลต์เส้นหนึ่งนะครับเพื่อไปเลี้ยง รีเลย์ทั้งหมด ในนี้นะครับพอเราต่อไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับรีเลย์ก็จะทำงานพอรีเลย์ทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการ on off ของชุดป้องกันลำโพงข้างหลังนี้นะครับเราก็มาดูต่ออีกนะครับมาดูต่ออีกแล้วก็จะมีอะไรครับตรงนี้ A กับ K เห็นไหมเนี่ยตรงนี้จะมีคำว่า A กับ K อยู่ เห็นไหมคำว่า A กับ K ตรงนี้ โอเคนะครับก็นะฮะชุดหลังนี้นะครับจะเป็นชุดที่ต่อกับ ขั้วลำโพงนะครับก็จะมี ML นะฮะเห็นไหม ML MR SPK L SPKR แล้วก็จะมี UV UVL UVR เห็นไหมครับอันนี้คือจุดต่อของเขาและส่วนข้างๆเนี่ยนะครับจะเป็นขั้วสำรองนะครับเป็นขั้วสำรองไว้นะครับที่เอาไปใช้ในการดัดแปลงนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกทีนึงนะครับว่า มันต่อยังไงนะครับให้ดูว่าจุดต่อนะมันคืออย่างนี้นะแล้ว ขั้วต่อหลักๆมันมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็บอกจุดต่อเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไป ผมจะ บอกถึง วิธีการต่อนะครับว่าเราจะต่อยังไงนะครับก็คือเรามีไดโอดตัวเดียวมีไดโอด2ตัวนะครับทำยังไง นะฮะบอร์ดนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าบอร์ดนี้นะครับมีรีเลย์4ตัวก็จริงนะครับแต่มันใช้กับแอม2 channel ก็คือมันเอารีเลย์2ตัวรวมเป็นตัวเดียวนั่นเองนะครับนะมันเอารีเลย์ มันเอารีเลย์2ตัวเนี่ยรวมเป็นตัวเดียวก็คือจาก 30 แอมป์1ตัวเพิ่มเป็น 60 แอมป์นะครับเพื่อให้ความทนทานมากขึ้นแต่บางครั้งเนี่ยนะครับ ลูกค้าบอกว่าผมมีแอมป์4 channel นะพี่ผมทำวัตต์ไม่เยอะนะครับผมทำวัตต์สักข้างละ1,000 วัตต์อย่างเงี้ยนะฮะ ข้างละ1,000 วัตต์อย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยผมอยากใช้ชุดจ่ายไฟอย่างเงี้ยแต่ดัดแปลงให้ใช้รีเลย์ทั้งหมดเนี่ย channel ละตัวได้ไหม ก็คือ ปกติเนี่ย หนึ่งข้างมันใช้2ตัวถูกไหมนะครับก็คือ1ข้างมันใช้2ตัวแต่เรา ดัดแปลงอ่ะเพื่อให้มันประหยัดงบอ่ะก็คือ เราไม่อยากซื้อ ชุดจ่ายไฟเพิ่มเราไม่อยากซื้อชุดป้องกันลำโพงเพิ่มแต่เราจะดัดแปลงให้มันใช้4 channel ได้ ทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยนะครับผมจะมาบอกถึงวิธีการทำให้ว่าเราควรดัดแปลงยังไงนะครับบางคนรู้แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาก็สามารถดัดแปลงได้เพราะเขาเข้าใจเรื่องระบบ อิเล็กทรอนิกส์แล้วหรือเขาเข้าใจระบบเรื่องวงจรแล้วระบบการทำงานของ แต่ละอย่างแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่อย่างบางคนที่มีความสนใจอยากทำแต่ไม่เคยไปเรียนที่ไหนมานะฮะหรือว่า ไม่ได้มีความรู้เรื่องตรงนี้มาก่อนนะครับก็จะงงแต่อยากจะทำนะครับผมก็จะมาบอกให้นะฮะส่วนท่านใดที่ต้องสนใจนะครับต้องการชุดจ่ายไฟแบบนี้นะครับ14ชุดจ่ายไฟแบบนี้ไม่ได้มีแค่14ลูกอย่างเดียวนะก็จะมี2ลูก4ลูก6ลูก8ลูกนะ12ลูก นะฮะ10ลูก12ลูก14ลูก16ลูกก็มีนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับรีเลย์ก็นะครับก็จะมีอันเล็กอันใหญ่อีกนะครับก็เดี๋ยวรีวิวกันให้ดูอีกทีนึงนะครับท่านใดสนใจหรือต้องการนะครับสั่งซื้อสินค้าหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อผมนะครับโดย นะครับช่องทางนี้ได้เลยอันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อด่วนนะก็คือ Line Hatsakorn 35นะครับแล้วก็เบอร์โทรเนี่ย0655491425นะครับผมช่างหัสก็ขอรีวิวนะครับ ชุดจ่ายไฟ14ลูก เบื้องต้นนะครับเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับ เทคนิคต่างๆให้อีกทีหนึ่งนะครับผมช่างหัสสวัสดีครับ